ครั้ง
ใช่ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ชื่องานว่า GULFPhenomenal Concert นะครับผมก็เป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสวันเกิดของผมเองด้วยครับผมก็ในปีนี้ก็จัดในธีมฟุตบอลครับเพื่อสนองความอยากตัวเอง
ทำไม
จริงๆอยากเตะบอลครับผมจริงๆอยากเตะบอลมาทั้งปีเลยครับผมแต่ว่าด้วยความที่แบบเราทำงานด้วยไงครับเราก็เลยอยากจะเอาฟุตบอลเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในงานของเราด้วยครับผม
เออไม่ไปจัดในสนามกีฬาอะไรเงี้ย
ผมรู้สึกว่าถ้าจัดเป็นสนามกีฬาใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับผมปัญหามันจะตกไปอยู่ที่เรื่องของ guest ครับ เพราะไม่งั้นเราจะต้องเชิญ guest อีกทีมละ10กว่าคนซึ่งมันจะหานักเตะค่อนข้างยากก็เลยย่อไซส์มาเหลือขนาดแค่เป็นฟุตซอลครับผม5คน
เออ ไม่ถึงอยากเอาฟุตบอลเข้ามาร่วมกับ meeting ครั้งนี้
ผมรู้สึกมันเป็นสิ่งที่อยู่กับผมมาตั้งนานด้วยมั้งครับผมรู้สึกชอบแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกรักมากๆอย่างหนึ่งในชีวิตก็เลยอยากเอาสิ่งที่ตัวเองรักกับชอบเนี่ยมารวมกัน
เออ
ในงาน
ทำถึงความพิเศษมีอะไรบ้างของ meeting ครั้งนี้
มี guest พิเศษครับผม บอกได้เลยว่า guest งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพิเศษทุกคนมากๆเลยนะครับผมเพราะทุกคนก็คือแบบ ระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงด้วยแล้วก็ทั้งวงการกีฬาวงการเพลงก็คือมาร่วมจอยในคอนเสิร์ตนี้ทั้งหมดเลยครับผม
อืมอาจจะคือคนมาเยอะมากนะ
ใช่ครับผมก็อันนี้
อย่างอ่ะใครบ้างใครบ้าง
พูดได้แล้วนะครับอย่าง guest อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นพี่ลีซอร์อย่างเงี้ยครับผมซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาก็แบบเป็นแบบอดีตทีมชาติแล้วแบบเป็นตัวสโมสรตัวลีกมาก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆที่จะได้แบบ
ได้แล้ว
ดวลกับพี่เขาวันนี้ครับ อะไรนะครับ เชิญยากสุดเหรอครับ ไม่มีนะครับ
ใครปิดดีลเร็วสุดครับ
ปิดดีลเร็วสุดเหรอครับน่าจะไอ้ไบร์ทมั้งครับ
เอาเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นคนแรกที่เราพูดเรื่องโปรเจกต์นี้กับมันด้วยเพราะว่าเรามีโอกาสได้ทำงานด้วยกันมาก่อนหน้านี้ด้วยไงครับผมก็เลยเปิดที่มันเลยแล้วพอเปิดปุ๊บมันก็ตอบตกลงเลยก็ดีโอเค
คือบอกปุ๊บตกลงเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะรู้สึกไงบ้างคะวันนี้เพื่อนเราคู่จิ้นเราคู่จิ้นอยู่หนึ่งคน ตอบตกลงแล้วมา
อ๋อยินดีครับยินดีมากๆสนุกมากครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่แบบพี่ๆแฟนคลับทุกคนน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอเพราะทุกคนน่าจะอยากเห็นผมเตะบอลกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ค่อยได้เห็นภาพนั้นกันก็เลยอยากเห็นกัน
แบ่งทีมยากไหมคะตอนที่แบบว่าแบ่งทีมว่าใครจะอยู่ทีมไหนอะไรเงี้ย
แบ่งทีมยากไหม ตอนแรกก็แอบยากนิดนึงครับผมเพราะว่าด้วยความที่แบบเรายังไม่ชัวร์เรื่องทีม guest ครับว่าทีม guest เนี่ยจะเป็นใครบ้างเราก็เลยจัดทีมเราก่อน แต่กลายเป็นว่าพอไปมาทีม guest เนี่ยก็อาจจะแบบต้องติดต่อ หลายๆคนนิดนึงก็เลยอาจจะมีปัญหาเรื่องตัวนักเตะนิดนึงแต่สุดท้ายก็จบมาเป็นทีมนี้ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นทีมที่แบบโหดที่สุดเลย
เออ
หมายถึงทีม guest นะไม่ใช่ทีมเรา
ไอ้แต่อย่างหลายคนแซวว่าตกลงคือเลือกจากฝีมือเลือกจากหน้าตาคะ
ครับผม <laughs> เลือกจากความสนิทแล้วกันครับผมใช่เพราะว่าเราก็มีพี่ๆเพื่อนๆในวงการบันเทิงที่เรามีโอกาสได้เตะบอลด้วยเราก็เลยอยากจะเชิญพวกพี่ๆเขามาเป็นส่วนหนึ่งด้วย
เออ อืม
ครับ
ฟิตแค่ไหนคะ
เราฟิตแค่ไหนวันนี้ครับเราฟิต
ฟิตแค่ไหนก็ คิดว่าน่าจะ ได้อยู่แล้วมั้งครับ เต็มร้อยน่าจะสัก 70แล้วกัน แต่ดีว่าที่วันนี้ก็มีตัวสำรองด้วยเราก็อาจจะแบบผัดกันลงวนๆกันลงครับผม
อย่างเราคุยกันว่าเราจะจริงจังกันเบอร์ไหนในการแข่งเนี่ยเราจะแบบทุกคนจะจัดเต็มหรือว่าเราจะเอาแบบ
เออแข่งกับทีมชาตินะเธอ
ถ้าใน part ของทีมผมนะครับผมว่าทุกคนน่าจะจริงจังกันมากๆแล้วครับแต่ถ้าใน part ของทีม guest อาจจะเป็นแบบเดินเล่นกันอะไรอย่างนี้
ไม่นะแต่ทางพี่รีซอร์บอกเขาจริงจัง
อะไรครับ แต่ว่าพี่รีซอร์เนี่ยตอนที่ผมเคยไปเตะเนี่ยคือพี่รีซอร์เขาจะ
อ่า
ดีตรงที่ เหมือนกับเขาจะเกรงใจ แบบเหมือนประตูฝั่งผมมั้งครับพอแบบเห็นประตูเป็นแบบคนที่ไม่ใช่นักกีฬาอาชีพอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะเลือกที่จะจ่ายให้เพื่อนยิงอย่างเดียวจะไม่ค่อยแบบยิงเองเพราะถ้ายิงเองยังไงก็เข้าครับ
ตั้งเป้าไว้ยังไงว่าจะ
เอาน้อยๆก่อนแล้วกันครับผมสักหนึ่งลูกแล้วกันครับ อย่างต่ำแล้วกันครับผม
หมายถึงอีกทีมหนึ่งจะยิงเข้าประตูเรา
โอ้อันนั้นแน่นอนครับอันนั้นเข้าแน่นอนครับ
กับอยู่ตำแหน่งไหน
ฟุตซอลก็จะวนๆไปเรื่อยๆแล้วก็วิ่งๆทั้งสนามนั่นแหละครับผมเหนื่อยก็เดี๋ยวค่อยเรียกเพื่อนเปลี่ยนออกอะไรอย่างเงี้ย
ลองทายสกอร์เล่นๆดูนะ
กี่เม็ดดี
เอาแบบขาดลอยหรือแบบสูสีดีครับ
อะไรขาดลอยอะไรขาดลอย
พี่เขายิงขาดลอยถ้าขาดลอยก็น่าจะสัก 3-0 แล้วกัน แต่ถ้าเอาสนุกสนุกหน่อยก็อาจจะสัก 4-3 3-2 อะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้ลุ้นหน่อยครับผม
นี่คือบอกเบอร์เหรอคะบอกหวย
<laughs> ไม่ใช่
มาใน part ฟุตบอลก็จะมี part คอนเสิร์ตด้วย
อ่ะคอน
ใช่ครับผมก็จะมีเป็นช่วง part คอนเสิร์ตด้วยในช่วง part คอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมี guest อีกเหมือนกันครับผม
คนละ
ซ้อมกันไหม
คนละกรุ๊ปไหม
ก็คนละกลุ่มครับผมแต่ว่ายังบอกไม่ได้ครับผมว่าจะมีใครบ้างนะครับ
อืมเอารู้สึกไงที่แบบว่าปีนี้ก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมแฟนต่างประเทศก็ยังมาเต็มหมด
อ๋อใช่ดีใจมากคือตอนแรกผมคิดว่าถ้าเกิดจัดเป็นเตะฟุตบอลเงี้ยกลัวว่าแบบพี่ๆแฟนคลับเขาจะไม่อยากมากันเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับหลายๆคนส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบช่วงในวัยที่แบบทำงานแล้วอะไรเงี้ยครับผมซึ่งดูจากทุกคนน่าจะไม่ได้ติดตามฟุตบอลกันอยู่แล้วก็เลยกลัวว่าถ้าเกิดแบบจัดเป็นฟุตบอลแล้วพี่ๆเขาจะเข้ามานั่งเบื่อกันหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าพี่ๆทุกคนคือแบบ happy มากทุกคนอยากเห็นแบบผมเตะบอลมากก็เลยดีใจมากๆที่วันนี้ทุกคนให้การตอบรับดีครับ
inter fan แน่นมากข้างหน้า
ใช่ครับผม
รู้สึกไงบ้าง
อันนี้ก็ตกใจมากเลยครับคือ อย่างเมื่อวานตอนที่ผมมีโอกาสได้ถ่าย benefit กับพี่ๆแฟนคลับเนี่ย1 ต่อ 1ก็คือ พี่แฟนคลับ1คนผม1คนเงี้ยหลายๆคนที่เข้ามาต่อคิวถ่ายรูปเนี่ยก็คือเป็นพี่ๆชาวญี่ปุ่นพี่ๆชาวจีนก็คือแบบมากันเยอะมากเลยครับผมตกใจมากเหมือนกันไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้
มาเยอะของขวัญก็เยอะเหมือนกันแน่น
อ๋อใช่ครับ
ได้เห็นภาพบ้างอย่างของขวัญด้านหน้า
ก็เห็นขนไปขนมาขนไปขนมาทางเนี้ยครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับสำหรับของขวัญทุกๆชิ้นเลยนะครับผม
จัดเต็ม กับรู้สึกยังไงได้เป็นวันเกิดปีนี้ก็ยังแบบอบอุ่นเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
ก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบพี่ๆแฟนคลับทราบก็น่าจะแบบรู้กันอยู่แล้วว่าผม treat พี่ๆแฟนคลับทุกคนเป็นเหมือนคนในครอบครัวอยู่แล้วแล้วแบบพอทุกๆคนเขากลับมารวมกันอย่างเงี้ยมันกลายเป็นครอบครัวใหญ่อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเรารู้สึกอบอุ่นแล้วเวลาเราออกไปโชว์หรือว่าออกมาเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราไม่เกรงแล้วก็รู้สึกสนุกไปกับทุกๆคน
อืม
ครับ
จะเหนื่อยพ่อแม่ไหมคะในการแกะแบงค์
<laughs> อาจจะครับ
เออ อาจริง
มีอะไรอยากบอกเขาไหมเพิ่มเติมไหมขอบคุณอะไรไหม
เอออยากบอกเลยแฟนๆไหม
อ๋อบอกพ่อแม่เหรอครับคุณพ่อคุณแม่ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ละกันนะครับผมที่ดูแลอย่างดีมาตลอดเลยนะครับผมก็วันนี้หวังว่าจะสนุกไปด้วยกันนะครับ
อืมพ่อแม่เคยบ่นเหนื่อยไหมแกะแบงค์เอาตรงอยากรู้
ไม่ค่อยได้ยินเขาบ่นเท่าไหร่ครับแต่
เขาว่าไงบ้างคะ
ปกติเขาไม่ค่อยบ่นกันอยู่แล้วครับพ่อแม่
เขาว่าไงบ้างวันนั้นนั่งแกะแบงค์เป็นไงบ้าง
ก็จะมีแค่แบบอู้แบงค์เยอะอะไรอย่างเงี้ยผมต้องแบบชวนป้าๆญาติๆมาแกะอะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วยกัน
เอาชวนทั้งชวนญาติหมดเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
เป็นการรวมญาติแกะแบงค์นี้เหรอ
<laughs> ประมาณนั้นครับผม
เออ
ได้ไปชมมาบ้างหรือยังคะได้ไป
อะไรนะครับ
ได้
ของขวัญข้างหน้าใช่ไหมครับยังไม่ได้เดินออกไปดูข้างหน้าเลยครับผมก็จะเห็นแค่แบบที่ขนผ่านไปผ่านมา ตรงข้างหลังเนี่ยแหละครับ
หลายคนบอกยิ่งใหญ่อลังการขึ้นทุกปี
ก็ ยิ่งใหญ่ไหมก็ยิ่งใหญ่แหละมั้งครับเราก็พยายามอยากจะจริงๆเราก็อยากจะจัดให้แบบแค่พี่ๆแฟนคลับเนี่ยแหละครับผมอยากให้แบบคนที่แบบอยากตั้งใจอยากจะมาดูเราก็ถ้าครอบครัวใหญ่ขึ้นก็อาจจะจัดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆด้วยครับ
รู้สึกไงที่มีงานไหนเขาทุ่มให้เราสุดตัวเหมือนกัน
โอ้ก็ต้องขอบคุณนั่นแหละครับผมขอบคุณมากๆเลยที่แบบคอย support แล้วก็คอยทุ่มเททุกๆอย่างให้เสมอเลยนะครับ
รู้สึกเกรงใจไหมบางที
เกรงใจเอาจริงๆผมเกรงใจมากๆเลยครับผมแต่ว่า คือถ้าเกิดสมมุติเรายิ่งไปปฏิเสธเขาอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่าเขาก็จะยิ่งแบบทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลย งั้นตามใจพี่ๆแล้วกันนะครับก็เราก็ขอบคุณ
จริงๆจริงๆเคยได้บอกกำเคยได้บอกเขาไหมว่าแบบ
ทุกๆคน พูดครับผมพูดหลายทีมากนะว่าแบบถ้าสมมุติเป็นงานอะไรพวกเนี้ยแบบไม่ต้องมีของขวัญไม่ต้องอะไรก็ได้ครับผมจริงๆแค่แบบมาเจอกันมาแบบเอ้ยสุขสันต์วันเกิดนะอะไรแค่นี้เราก็แบบ
แค่มาเจอ
happy มากๆแล้วครับ
อืม
อย่างปกติแล้วก็ของขวัญที่เขาให้มาเราทำยังไงบ้าง
ก็ถ้าเป็นพวกเสื้อผ้าหรืออะไรพวกเนี้ยครับถ้าเป็นเสื้อผ้าที่แบบเราใส่ไม่ได้หรือว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่แบบอาจจะจำนวนเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็จะไปบริจาคด้วยหรือว่าพวกแบงค์พวกอะไรต่างๆที่แบบพี่ๆเขาเป็นแบงค์พับอะไรเงี้ยแกะเสร็จพ่อแม่ผมก็นำไปบริจาคต่อเหมือนกัน
เออจริงๆรู้สึกไงบ้างแบบเหมือนกับเขาส่งมาแล้วก็เราได้ทำบุญไปด้วยตัว
ใช่ ใช่ happy นะครับผมเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าเรากับพี่ๆแฟนคลับก็ได้ร่วมบุญกันมาในตัวด้วยครับผม happy happy มาก
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในปีนี้กลัฟคิดว่าเรื่องไหนเป็นของขวัญที่ดีที่สุด
ของขวัญที่ดีที่สุด
ทุกวัน
เอาเป็น โดนแมวกัดได้ไหมครับ
มันยังไงคะ
แล้วแมวรักนี้เหรอ
ใช่รู้สึกว่าเราเป็นทาสแมวเต็มตัวดีครับ
จริงเหรอตั้งแต่ไปเลี้ยงแมวมาไม่เคยโดนกัด
ไม่เคยครับ
จริงเหรอ
เนี่ยครั้งแรกและครั้งที่หนักที่สุดด้วยครับ
เออ
เพราะอะไรอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
น้องตกใจครับผมเหมือนน้องวิ่งเล่นแล้วเหมือนขาน้องไปติดกับตะข่ายอะไรเงี้ยครับแล้วน้องเขาดิ้นดิ้นดิ้นแล้วน้องตกใจเราก็เลยจะไปช่วยน้องเขา ใช่ครับน้องก็เลยหันมาแงบ
โกรธไหมคะ
ไม่โกรธ
ยังได้อีก
ได้อีกครับ
กัดได้อีก
อีกสักสองอีกสักข้างนึงก็ได้นะครับ
จะได้เท่ากัน
ใช่ครับ
แมวกัดแล้ว happy
happy happy happy มากครับ
อ่ะความก่อนจะถึงงานแล้วแฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้างในการที่จะแบบพบกับในงาน
เตรียมคอมาครับผม warm ปอด warm คอมาดีๆนะครับผมเพราะคิดว่าในภายในงานเนี่ยน่าจะเป็นงานที่สนุกแล้วก็น่าจะได้ลุ้นในทุกๆช่วงอย่างแน่นอนครับผมยังไงก็ warm คอกันมาดีๆนะครับ <laughs>
พี่ลีซอมีอะไรอยากบอกพี่ลีซอไหมคะ
เอาเบาๆนะครับพี่เบาๆนะครับพี่
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
อ่ะก็มีนะคะหนึ่งสอง
ครับ ได้ครับ ครับ ครับ ได้ครับ สวัสดีครับ